ปัจจุบันเนี่ยวงการ gaming เรียกได้ว่ากระแสมาแรงจริงนะครับ แรงจนกระทั่งแบรนด์ระดับ Professional อย่าง Sennheiser เองก็ต้องลงมาเล่นตลาดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างจะชอบแบรนด์ Sennheiser อยู่แล้วนะ เพราะว่าผมก็ใช้ Product นี้ในสตูดิโอมานานแล้วเสียงที่คุณฟังอยู่เนี่ยก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนไร้สายของ Sennheiser เช่นเดียวกันนะครับทำไมผมถึงชอบแบรนด์นี้เลยหลักๆนะฮะเพราะว่าความเสถียรของมันนะครับแล้วก็ความทนทานเอาตรงผมไม่รักษาเลยนะไมค์เนี้ยผมใช้มา ห้าหก ปีแล้ว โยนทิ้งโยนขว้าง มันก็ยังใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและไมค์ตัวเดียวกันนี้สำนักข่าวทีวีเขาก็ใช้ออกนอกสถานที่กันเป็นว่าเล่นเลยก็ว่ากันได้นะครับแต่ว่า Sennheiser เขาดีก็จริง เรื่องราคาเขาก็ไม่แพ้กันนะครับมันเป็น Product ที่ราคาค่อนข้างสูง เมื่อ Sennheiser ลงมาเล่นตลาด gaming เอง ส่วนใหญ่ Product เขาก็เป็นราคาค่อนข้างสูง Sound Card รุ่นก่อนหน้าที่เขาเอามาขายราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เขามีรุ่นหนึ่งที่เป็นราคาประหยัดออกมาก็คือรุ่น GSX สามร้อย ในเครือของแบรนด์ EPOS ซึ่งเป็นกึ่ง gaming Sennheiser นั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ไอ้คำว่าไม่แพงเนี่ยหลายคนจะถามว่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ สองพัน กว่าๆกับเกือบ สามพัน นะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่น พวกแบรนด์ราคาประหยัดมันก็แพงอยู่ดีนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคำว่า Sennheiser มันก็มีเกรด Product ระดับพรีเมียมค้ำคออยู่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกตัวนี้จุดประสงค์ของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องการฟัง audiophile ระดับ High End อะไรนะครับ เพียงแค่เขาออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการจะอัปเกรดประสิทธิภาพของ DAC หรือว่าแอมหูฟังเดิมๆของโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรก็ว่ากันไปให้มันดีขึ้น ให้มันรองรับเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ให้มันสามารถปรับ อี คิว ได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ซื้อหูฟัง gaming ในรูปแบบ connector สามจุดห้า ไม่ใช่ ยู เอส บี และคิดว่าเอาไปเสียบกับคอมเดิมๆมันรู้สึกว่าหูฟังมันแสดงศักยภาพได้ไม่เต็มที่นะครับ คุณก็เอาตัวนี้เข้ามาใช้เท่านั้นเองไม่ต้องยกตัวอย่างอื่นไกลนะครับ Sennheiser จี เอส พี หกศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันก็เป็นหูฟัง gaming ระดับ High End ที่ใช้พอร์ต สามจุดห้า ในการเชื่อมต่อนะครับ ผมลองเอาไอเนี้ยไปเสียบกับช่องเดิมๆของโน้ตบุ๊กหรือว่าช่องเดิมของ พี ซี หน้าเคสอะไรต่างๆ บอกได้เลยนะครับว่ามันราคา แปดพัน กว่า แต่มันใช้แทบจะไม่ได้เรื่องเลยนะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ไอ้พวก DAC Headphone Amp อย่างเงี้ยมันเข้ามามีบทบาทสำคัญในการอัปเกรดในการดันประสิทธิภาพของหูฟังระดับ High End ให้ทำงานได้เต็มที่นั่นเอง มาที่หน้าตาของตัวมันนะครับ ขนาดของมันเนี่ยจัดได้ว่าเล็กนะครับ เพราะว่าฟิตในฝ่ามือผมได้สบายๆเลยนะครับ และการ setting อะไรต่างๆ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่ปุ่มสำหรับเปลี่ยน preset ด้านหน้า เปลี่ยน เจ็ดจุดหนึ่ง เปลี่ยนโปรไฟล์หรือว่าจะเอาไว้ปรับ customize อื่นๆก็แล้วแต่ตั้งในโปรแกรมนะครับ ถัดมาก็จะมี volume knob นะครับ ซึ่งไอ้ volume knob ตัวนี้มันก็เป็นเอาไว้บิดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ไม่ได้มีศูนย์ถึงร้อยนะ แต่ว่าจะเป็นแบบหมุนฟรีนะครับ เมื่อคุณหมุนแล้วจะรู้สึกว่ามีคลิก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 บางๆนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้มีคลิกออกมาเสียงน่ารำคาญแต่อย่างใด แต่ว่าให้ feeling รู้สึกได้ชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็มียางรองกันลื่นมาสำหรับคนที่ต้องการวางบนโต๊ะนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีช่อง Micro ยู เอส บี แล้วก็ สามจุดห้า สำหรับหูฟังและไมโครโฟนนะครับ สายตรงนี้ที่มันเป็น Micro ยู เอส บี เนี่ยเขาให้มานะครับความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ แต่ผมต้องตินิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้พวก แดก external sound card อย่างเงี้ยมันจะเป็น ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type B นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการจะอัปเกรดสายเป็นแบบเกรด audiophile จัดเต็มจริงๆเนี่ยตัวนี้มันไม่รองรับนะครับ แต่คุณก็อาจจะเอาสายอื่นๆที่เป็นสายมือถือที่สามารถโอน Data อะไรได้มาเสียบแทนละกัน แต่ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ ถ้าคุณจะอัปเกรดสายจริงๆเนี่ยคุณก็คงไม่มามอง แดก ราคาไม่ถึง สามพัน อย่างนี้ สายอัปเกรดบางตัวมันก็เกินราคา แดก ตัวนี้ไปแล้วด้วยซ้ำเรื่องสีเองมันจะมีให้เลือกอยู่ สอง สีนะครับ ก็คือสีดำธรรมดา แล้วก็สีขาวที่เป็น Snow Edition นะครับ รายละเอียดทุกอย่างมันจะเหมือนกัน แตกต่างกันแค่ตัว Product เท่านั้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นรุ่นสีขาวแต่สายก็ยังให้เป็นสายสีดำมาเหมือนกันนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ที่ผมเลือกสีขาวมารีวิวก็เอาตรงๆเลยนะ เพราะว่าโต๊ะผมสีดำนะครับ ถ้าเอาสีดำมาวางมันจะกลืน เอาสีขาวมามันถ่ายง่ายกว่างั้นแหละและการเชื่อมต่อเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มันรับแค่ สามจุดห้า unbalance ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นในพวกหูฟัง balance ช่อง สองจุดห้า ช่อง หกจุดสาม อะไรต่างๆเนี่ยเอามาเสียบมันจะไม่ได้นะครับอาจจะต้องไปมองค่ายอื่น Product ตัวนี้นะครับ รายละเอียดอะไรต่างๆ ในเว็บเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าน้อยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมทราบเลยก็คือการ support sampling rate ของเขามันจะมีอยู่ สอง แบบนะ ถ้าคุณฟังในโหมด สองจุดศูนย์ เนี่ยจะรองรับที่ ยี่สิบสี่ เก้าสิบหก แต่ว่าถ้าคุณฟังในโหมด เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะรองรับที่ สิบหก กับ สี่สิบแปด นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ ถ้ามันเป็นอะไรที่มันสูงขึ้นกว่า สิบหก สี่สิบสี่ ถือว่าเป็น High Res นะครับ ตัวนี้รองรับที่ ยี่สิบสี่ เก้าสิบหก นะครับ มีพวก แดก ในตลาดหลาย ๆ ตัวที่รองรับกันถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หรือว่า สามร้อยแปดสิบสี่ ก็มีนะครับ ในขณะที่ตัวนี้มันรองรับแค่ ยี่สิบสี่ เก้าสิบหก ก็ในมุมมองของคนที่ฟัง Audiophile หรือว่าฟังเพลงแบบ High Res มันจะยังคงดูไม่ค่อยสูงนะครับ ก็อย่างที่ว่าเนาะมันเป็นหูฟัง gaming ไม่ใช่หูฟัง Audiophile อะลองใช้งานกันนะครับ เริ่มต้นด้วยการเสียบ Micro ยู เอส บี ด้านหลังของตัว แดก แล้วก็ไปเสียบที่ ยู เอส บี Type A ของพอร์ตคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ เสียบเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ คุณสามารถใช้งานได้เลย เพียงแค่เอาหูฟังเอาอะไรต่างๆ มาต่อกับมันก็ได้แล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ย ฟีเจอร์การทำงานถามว่าใช้ได้ครบไหมครบนะครับ เพียงแค่คุณจะไม่รู้ว่าคุณอยู่ในโหมดไหนเท่านั้นเองหลักๆ แล้วคุณก็จะ control ได้แค่ volume ว่าโอเค มันเสียงอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งไอตัวนี้มันจะ sync กับ Windows ชัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บิดหนึ่งที volume จะลง สอง ระดับนะครับ แล้วก็ไอ้ปุ่มนี้คุณก็สามารถเลือกเปลี่ยนค่า preset เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เป็น สองจุดศูนย์ อะไรก็ได้นะครับ เพียงแค่ถ้าคุณลงซอฟต์แวร์คุณจะเห็นรายละเอียดอะไรมากกว่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้จะเป็น EPOS Gaming Suite นะครับ สามารถ search Google และโหลดมาได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ โหลดเสร็จติดตั้งมาก็ detect ทุกอย่างครบนะครับ เป็น GSX สามร้อย ตรงนี้ หลักๆแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ สาม เมนูนะครับ อันแรกก็คือในส่วนของหูฟังนะครับ ซึ่งคุณสามารถเปลี่ยน preset Music ฟัง e-sport อันนี้ก็จะเป็นการ enhance เสียงในช่วงสูงเพื่อคุณจะได้ยินรายละเอียดไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเห็นว่า movie นะครับ หรือว่าถ้าคุณต้องการจะฟังแบบที่มัน reference หรือว่าตรงกับสตูดิโอที่เขาออกแบบมา ก็จะฟังเป็นโหมด flat นะครับ ไม่มีการ enhance เสียงในส่วนไหนเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียส คุณไม่ชอบคุณก็ปรับสิครับเนี่ย อยากได้เสียงกลางโด่งขึ้นคุณก็ปรับ อยากได้เสียงต่ำโด่งขึ้นคุณก็ปรับนะครับ อย่างที่เห็นเลยตรงนี้ตามค่า frequency response อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ จะเห็นว่ามีโหมด สองจุดศูนย์ หรือว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งคุณสามารถ trigger ได้จากหน้าตัวของเขาเลยนะครับ นี่ผมลองกดนะ ชึบ สามารถเป็นโหมด preset อื่นๆ แล้วก็สามารถเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งไอตัว volume knob เองเนี่ย โหมด สองจุดศูนย์ มันจะเป็นสีฟ้า และ เจ็ดจุดหนึ่ง จะเป็นสีแดงนะครับ คุณสามารถปรับ reverb ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณชอบ หรือว่าถ้าปรับเสร็จแล้วอยากฟังเสียงเป็นยังไง กด audio test อันนี้ก็เป็นอันจบนะครับ ต่อมา ไมโครโฟนก็ tweak ได้เช่นเดียวกันนะครับ Voice Enhancer จะปรับเสียงคุณไปในโทนอุ่นหรือว่าโทนเคลียร์นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมว่า off ไว้อะดี โทนเคลียร์เสียงมันจะดูแบบหลอนๆ พยายามโฟกัสกับเสียงคุณมากเกินไป แล้วก็โทนอุ่นเสียงมันจะดูหนาๆขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าโทนอุ่นก็ดี เพราะมันรู้สึกฟังสบายมากกว่านะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าปรับ gain ปรับ side tone ปรับ noise gate แล้วก็ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ambient ของคุณนะว่าเหมาะสมกับการใช้งานหรือเปล่า แนะนำให้ไปลองกันอีกทีหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็จะเป็น setting หลักๆของเขานะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อัพพวกเฟิร์มแวร์อะไรเงี้ย จากการทดลองนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะ ใช้แค่หูฟัง จี เอส พี หกศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ของทาง Sennheiser เหมือนกันนะครับ เป็น EPOS เหมือนกันด้วย เอาจริงเขาโปรโมทมาคู่กันนั่นแหละครับ เรื่องเสียงตัวนี้ที่ผมฟังกับโน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ยบอกไว้เลยว่าโอเค มันก็มีรายละเอียด มันก็มีอะไรที่มันดีขึ้นแบบรู้สึกว่าเป็นหูฟังที่ราคาสูงอะเนาะ แต่ว่าเอาตรงๆมันก็ยังไม่ได้คุ้มค่าคุ้มราคากับค่าตัว แปดพัน กว่าของมันนะครับ แต่พอผมเอาเข้ามาฟังกับไอตัว GSX สามร้อย เนี่ยก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ย เหมือนมันเกิดมาคู่กันจริงว่ะ ทั้งเรื่องพลังขับของมันนะครับ เสียงมิติอะไรต่างๆ มันออกมาชัดเจนมากขึ้นนะครับ ทั้งในส่วนของเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจากการลองเล่นโหมดนะ ผมว่าไอ้โหมด เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย เอามาฟังเพลงอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยดีนะครับ เสียงมันจะดูแบบหลอนๆลอยๆหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วเขาถึงมีโหมด สองจุดศูนย์ ให้มาครับ ถ้าฟังเพลงอยู่ในโหมด สองจุดศูนย์ จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมต้องการจำลองเสียงอะไรเงี้ยโหมด เจ็ดจุดหนึ่ง ผมยอมรับว่ามันช่วยขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าคุณรู้สึกเหมือนอ่ะฟังเสียงมิติปกติ สองจุดศูนย์ อยู่มานี้ใช่ไหม แต่พอจำลอง เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยมันเปิดมาประมาณนี้นะครับทำให้คุณได้ยินเสียงไกลขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะได้ยินเสียงแบบฝีเท้าอะไรอย่างนี้ชัดเจนมากขึ้น แยกหน้า แยกหลัง แยกซ้าย แยกขวาได้ชัดเจนมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าไอ้ เจ็ดจุดหนึ่ง ที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ เจ็ดจุดหนึ่ง แท้จริงนะครับ มันเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง แบบ Equalizer นะครับ ส่วนที่เหลือ Equalizer เดิมๆ preset ที่เขาให้มาเนี่ยผมว่ามันก็ลงตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโหมด Gaming โหมดฟังเพลงอะไรต่างๆ แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็สามารถปรับแต่ง Equalizer ได้ตามสไตล์ของคุณเองเลยนะครับ ซึ่งปรับได้ตั้งแต่ช่วง หกสิบสี่ จนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เฮิรตซ์ อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่เล่นเป็นเนาะ แต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นก็ปรับเอาตามชอบแล้วกัน สรุปเลยนะครับ ราคาประมาณใกล้ๆ สามพัน กับ DAC อย่างเงี้ยถือว่าคุ้มไหมนะครับ เอางี้ดีกว่าคุณเทียบกับอะไรนะครับ ถ้าคุณเทียบกับไอ้พวกหูฟังที่มันเป็น ยู เอส บี อยู่แล้วมีฟีเจอร์ทั้งหมดนี้อยู่แล้ว มันก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า สามพัน เท่ากันไอ้พวกนั้นคุณได้ทั้งหูฟังได้ทั้งฟีเจอร์ได้ทั้ง DAC ในตัวมาครบเลยแต่อันนี้คุณได้แค่ DAC อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณไปมองในมุมมอง Hi-End เนี่ยไอ้พวกนั้นจะให้ไม่ได้นะครับ อันนี้คุณได้ DAC มาไปจับคู่กับหูฟังดีๆสักตัวอ่ะยกตัวอย่างเช่นในตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าประสบการณ์เล่นเกมแบบ Hi-End เนี่ยคุณจะได้แบบเต็มเปี่ยมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ ถ้าคุณพอใจงบประมาณแค่ สามพัน กับหูฟังแบบ all in one ตัวเดียวแล้วเนี่ยอัปเกรดไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ เพราะราคามันเพิ่มเติมมาหลายเท่าตัว แต่ถ้าคุณต้องการความสุดจริงๆเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าหูฟัง Hi-End จับคู่กับ DAC เพิ่มเติมภายนอกของมัน ก็แน่นอนว่าประสิทธิภาพมันจะดีขึ้นกว่าของ All in One นะครับ และถ้าแค่นี้คุณคิดว่ามันยังไม่สุดนะครับ Sennheiser เขายังมีรุ่นสูงกว่านี้อีกหลายรุ่นด้วยซ้ำ